สวัสดีครับ สวัสดี ผู้ติดตามหกล้อเปื้อนฝุ่นทุกคนทุกท่านเลยนะครับ วันนี้เรา แม่ฟ้าออกโรงรถคนเดียวคันเดียววันนี้มาเข็นขี้ปูนครับ เป็นงาน ซ่อมแซม ถนน ได้รับการว่าจ้าง จากผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ขอหกล้อเข็นขี้ปูนครับผม ก็ใกล้ละเอาไปลงมาละเที่ยวหนึ่ง ใกล้เสร็จแล้วครับเหลืออีกประมาณเที่ยวสองเที่ยว อยู่กับ คูโบต้าครับ 91-3 ก็3 ตัน งานซอกแซกงานเล็กงานน้อยก็ รถขุดขนาดเล็ก งานในที่แคบๆ งานในเมือง ก็เป็นรุ่นเล็กๆครับ สำหรับงานชั่วโมง วางท่อเคลียร์ริ่งใน สถานที่แคบๆ วันนี้เราอยู่ที่ บ้านหนองสังครับ อำเภออรัญญประเทศ ใกล้เต็มแล้ว แมคโครรุ่นเล็กแบบนี้ไม่ต้องมีเทรลเลอร์ใหญ่ครับกระบะก็ลากมาได้แล้ว นี่ครับ เทรลเลอร์ลาก เครื่องตัดทาง เฮ้ยไม่ใช่ เครื่องตัดคอนกรีต KX 91-3 -3 นี่ก็คือขนาด3 ตันหรือเปล่า ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ครับ เรื่องแมคโครนะ น่าจะใช่นะ น่าจะ3 ตัน เอาไปลงก็ ไม่ไกลครับ ไปกลับก็7 โล ช่วงนี้รถดินก็ ลำบากนะครับลงงานไม่ค่อยได้ ฝนมาแล้ว ฝนตกติดต่อกันครับ ตกมา เมื่อวานก่อนเมื่อวาน วันนี้ก็ เคลิ้มๆอีกแล้วครับ หน้าฝนครับผม รถดินก็ต้องทำใจครับ ฮึบฮึบ ปั๊บ พูดถึงว่ามีแบบนี้ไว้สักตัวก็ดีนะครับ รถขุดขนาดเล็ก หารับเหมาตามไซต์งานก่อสร้าง ขุด footing หรือว่า งานใน ตลาดในเมืองอะไรอย่างนี้นะที่แคบๆแล้วก็มี กระบะดั้มได้สักคันนะ เอาไว้ทอย พวก เศษหินเศษปูนออกจาก พื้นที่เวลาเคลียร์ริ่งนะ ก็ดีครับ งานเยอะอยู่นะ เท่าที่ได้ พูดคุยกับเถ้าแก่แมคโคร งานเยอะอยู่ครับ เข้าท่าเหมือนกันครับงานแมคโครเล็กๆแบบนี้ แต่ งานใหญ่ๆชั่วโมงใหญ่ๆก็ไม่ได้กินครับ วางท่ออย่างนี้ เคลียร์ริ่งในเมืองเข้าท่าครับ พอไหม เต็มปะ ใส่ก็ได้นะ ก็จะขุดลอกออกมา ถึงท้ายรถครับ ล็อกนู้นนะ แต่ว่าล็อกตรงนี้ก็น่าจะพอแล้วครับ เหลือก็น่าจะเป็น คอนกรีตลงละ เอาวายเมดลงเอาคอนกรีตลง ช่วงนี้รถดินก็จอดกันเยอะครับ หลายๆทีมงานเลย ในโซนอารัน ลงไม่ได้ครับ ฝนตก ร้อนโอ้ย พูดถึงงานแบบนี้ก็ไม่ค่อยทุกรถครับ สำหรับ6ล้อนะ โป้งปังเปลงเปียงโปง แต่ว่าถ้ามันเป็นงานเต็มวันนี้ก็คุยราคาเรื่องเหมาวันไปครับสำหรับค่าตัว6ล้อ เพราะมัน ใช้เวลานานครับ งานไม่ค่อยทุกรถครับแต่ว่าพูดถึงเรื่องกระบะก็ จะ ยุบเสียหายหน่อย เพราะมันเป็น เศษปูนครับ โอเคครับเดี๋ยวเราเอา เศษปูนไปเทกัน เดี๋ยวลำลาไว้เพียงเท่านี้ครับ ฝากติดตามช่อง6ล้อเปื้อนฝุ่นด้วยนะครับสวัสดีครับ